สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone ดูช่อง HD ต้องกล่อง GMM Z HD Slim ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ
แกไม่ต้องซักให้ฉันก็ได้นะเว้ย
เรื่องแค่นี้เองสบายมาก
ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมอะ ช่วยลบเขาออกไปจากชีวิตฉันหน่อยได้ไหม
เออจุ๊บแล้วรีวิวแคมป์ปีนผาที่พี่ให้ทำอ่ะเป็นไงมั่งเสร็จยัง
เออ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ขอโทษนะคะพี่
โอเคไม่เป็นไร เออแล้วพักเนี้ยพี่ไม่ค่อยเห็นคุณพีทเขามาหาเราเลยเนาะ
อ๋อ เลิกติดต่อกันไปแล้วอะค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ น่าเสียดายเนาะ เพราะว่าดูดูไปแล้วอ่ะพี่ว่าเขาดูเป็นคนดีนะ อ่ะเดี๋ยวนี้พี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ค่อยๆอ่ะค่อยๆถ้าไม่ได้ก็ค่อยโดดลงมาสูงนิดนึง
พี่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณพีท
คือวันนี้ผมมาหาน้องจุ๊บอะครับเขามาบ้างหรือเปล่าครับ
ผมไม่เห็นมาตั้งหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะค่อยไปครับ ค่อยไป ไม่ยากมาก
น้องกายมาทำอะไรบ้านพี่อะครับ โทษทีนะ
อะไรนะอะไรนะแกฮะ
อ๋ออะไรวะ
เออพี่พีชดูเครียดๆนะครับ ดื่มน้ำหน่อยไหมพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะพี่ ว่ามันเขย่าครับมัน
สีชมพู
นี่ แกไหวนะ ถ้าไม่โอเคฉันพากลับก็ได้
โอเคสิ มีแกอยู่ด้วยนะ
ถ้าไม่ไหวก็รีบบอกฉันนะ
อืม
แก อืม
ใจ
ไปไหม
ไปไหน ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวได้ตกลงมากันทั้งคู่
ไปกัน
ไปไหน
รับรองฉันพาแกไปที่ดีๆแน่ นี่แกไม่ไว้ใจฉันเหรอ
ไปทำอีท่าไหนยะถึงติดเร็วขนาดนั้นเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
ความจริงอ่ะ
ว่ามาเฮ้ย
ก็เลยจำอะไรไม่ได้
เจ๊ เจ๊
อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
เยอะนะมึงอ่ะ นั่งก่อนนั่งก่อน
แล้วนี่พวกแกมากันยังไงเนี่ย
ถามเจ๊
เจ๊ว่าไป
นั่งรถเมล์สาย8มามั้งยะ
ว้า
ไม่ใช่ นี่คือฉันหมายถึงว่าพวกแกไม่ติดภารกิจครอบครัวกันเหรอ
ฉันก็หนีลูกมา หนีผัวด้วย ถ้าอีกายไม่โทรตามฉันก็ไม่ออกมาหรอกนะพูดเลย
ไม่ต้องเอาฉันมาอ้างเลยแกอยากได้ผัวมากินเหล้าก็บอกมาเถอะ
ระดับฉันไม่ต้องหนีแล้ว
ทำไมไม่ต้องหนีทำไม
เด็ดขนาดนี้ต้องหนีด้วยเหรอ
เอาเป็นว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยนะมาถ่ายโทษอย่าโน้ตที่แบบว่าทิ้งให้พวกแกสองคนเล่นกีฬากันแบบเหงาๆใช่ไหม
ถ้ามันมีสาระ แกน่ะตัวดีเลยตี
เอาหรอ
หนีไป
โอ้โหคนแรกเลย
แหมเจ๊มึง
คนหนึ่งก็อาภัพรักเหลือเกิน ส่วนอีกคนหนึ่ง เจ๊
ใจเย็น
จะเย็นๆไหม
ขัดขืนเหลือเกิน
โอ้ยกี้ไม่ห้าม
ไม่ห้ามหรอกชอบดู
ไม่มันไม่ได้ทำอะไร
แกทำ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปสูดอากาศข้างนอกก่อนนะ
โอ้ยฉันอึดอัด
เฮ้ยให้ไปด้วยไหม
เป็นห่วงก็ตามมันไปหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ยไอ้กายเห็นด้วยดีว่ะไปเถอะ
ไปดูมันหน่อยไป
นี่แก ยืนทำอะไรตรงนี้วะ ไม่เข้าไปนั่งกับเพื่อนๆอ่ะ แกไหวนะ
อืม ขอบใจกันมาก ลืมกุญแจบนรถแกแน่เลยวะ
อะไรวะจริงเหรอ ฉันไปเอาให้ก็ได้
ใจมาก
เดี๋ยวมา จุบ
พี่พีท เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราไปปีนตรงยากๆดีกว่าเนาะ
คราวที่แล้ว แกบอกว่าเดี๋ยวเราก็ตกลงมาทั้งคู่
ยังไงแกคงไม่ปล่อยให้ฉันตกลงมาอยู่แล้วแหละ
แกมั่นใจเกินไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ